ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาทำประกอบรีโมทกันนะครับ ประกอบมาครึ่งวันแล้วเพิ่งจะนึกได้ว่า น่าจะถ่ายวิดีโอไว้เนาะ นะครับ นี่เราก็กำลังประกอบ เราประกอบชุดไฟชุด control ชุดควบคุมนะครับตัวนี้รีโมทไม่ธรรมดานะครับเป็นรีโมทที่ใช้ เวลา เราชักสายออกหรือกรณีไฟดับนะครับเรียกว่าไฟดับ ไฟดับพอไฟติดปกติรีโมทมันก็จะ reset นะครับก็คือจะดับ พอไฟติดมันก็ดับอยู่ แต่ตัวนี้เราเพิ่มหม้อแปลงเพิ่มรีเลย์นะครับเพื่อให้รีโมทตัวนี้เวลาไฟติดเราจะสั่งจะให้มันติดหรือจะให้มันดับก็ได้นะครับ ก็คือทำตรงข้าม ก็คือกด on คือปิดกดปิดคือ on กด off คือ on กด on คือ off มึนไหมล่ะ กด off คือ on กด on คือ off นะครับ take off เลย เราก็จะมีสวิตช์โยกนะครับช่วย นะครับ เราใส่ตัว กันไฟเกินนิดนึง LED นะครับเราเอาไฟมาเลี้ยงขับ LED ตัวนี้นะครับ โดยที่ LED มัน ต้องการใช้ไฟ ตัวมาตรฐานที่เราใช้กันอยู่ก็คือถ้าเป็น 12 โวลต์ก็จะเป็น R น้ำตาลดำแดงนะครับน้ำตาลดำแดง ตัวมาตรฐานก็น้ำตาลดำแดงแต่นี่เราใช้แดงม่วงแดงนะครับก็คือ แดงม่วงแดงก็เป็น 27K นะครับน้ำตาลดำแดงก็ 1K อันนี้ 27 กิโลโอห์ม นะครับ 27 กิโลโอห์มแล้วก็ใช้กับไฟ 24 โวลต์ นะครับหลอดไฟก็กำลังติดไม่สว่างมาก นะครับปกติก็ 2.2 1.2 นะครับหรือ 27 1.2 ที่ใช้กับ 12 โวลต์แต่ถ้าเป็น 24 โวลต์อันนี้ 24 โวลต์เราก็จะใช้เป็น ตัวนี้นะครับเป็นน้ำตาลดำแดง ก็คือ 2.7 กิโลโอห์ม 2.7K โอห์ม 2.7K นะครับภาษาช่างจะเรียก 2.7K 2.7K ใส่ตัวนี้ไว้หน่อย ช่างอิเล็กทรอนิกส์นะครับเขาก็จะใช้ท่อหดกันนะครับ เราใช้ท่อหดเพื่อ ไม่ให้ไฟ เพื่อความสวยงาม นะครับ ท่อหดนี่นะครับกันช็อตด้วยกันเพื่อความสวยงามด้วย นะครับมีท่อหดก็ต้องมีไฟแช็ก นะครับแบบนี้นะครับ ท่อหด ทีนี้ได้แล้ว ถ้ามันทำงานก็คือไฟติดนะครับเดี๋ยวเราเทส ดูการทำงาน ตัวนี้ไฟดูดนะครับด้านใน นี่นะครับ นี่นะครับ เราให้มันทำงานอยู่ก็คือแบบนี้ ทำงานเวลาเรากดรีโมทก็คือดับ กดดับ กดติด ดับติดดับติดนี่นะครับ เดี๋ยวเราบัดกรีติดไปเลย บัดกรีติดไปก่อนไม่ เอาไม่ต้องทดลอง ไม่บัดกรีติดเราใส่สวิตช์จริงเลย สวิตช์จริงเราจะใส่ไว้ตรงนี้ เราจะโยกจะใช้ผลักหรือโยกดี ผลักโยกผลัก เดี๋ยวไปดูสวิตช์ก่อน ถ้าเราใช้สวิตช์โยกนะครับมันก็จะเกะกะเปลี่ยนเป็นสวิตช์เลื่อนแล้วกัน ใส่สวิตช์เลื่อนไปหนึ่งตัวเลื่อนนะเลื่อนซ้ายขวา เปิดปิด ระวังอย่าโดนน้ำอย่างเดียวเอง ตัวนี้นะครับห้ามโดนน้ำ ติดไว้ใกล้ๆใกล้ๆสวิตช์เดิม นะครับ ติดใกล้สวิตช์เดิมนะครับ ติดใกล้ๆสวิตช์เดิม โอ้ย สวิตช์เดิมใกล้ๆสวิตช์เดิม ใส่สวิตช์ เราก็ใส่ตัวนี้ได้ไหมดีไหม อึ๊บ รูดไปรูดมาก็คงจะพอดีอ่ะ ไม่ได้ใช้คัตเตอร์ดีกว่า ความกว้าง ความกว้างยังไม่ได้ ความกว้างก็ไม่ได้ความแคบก็ไม่ได้ ใส่ให้พอดีนะครับอย่าให้มันเลยอย่าให้มันล้น อันนี้ไม่ให้ล้นนะครับเดี๋ยวเราทำเสร็จก็เอาไปส่ง เลยนี่นัดไว้หลายวันแล้ว อึ๊บ ตัวนี้ใส่เข้าไปอ๋อ ได้เนาะ ได้เนาะตัวนี้ กดเข้าไปตรงนี้อ๋อได้นี่แหละ ยันนี้ก็ลากไปลากมานี่นะครับผลักขึ้น ผลักลงก็คือเปิดผลักไปก็ปิด อย่างนี้เลย เดี๋ยวเรา ต่อสายโอ้ ต่อยากลำบากต้องเอาออกไปต่อข้างนอก เอาออกไปต่อข้างนอกนะครับ ใช้วิธีไปต่อข้างนอกอย่างนี้ ดีกว่าอันนี้ เราก็เอาออกไปด้านนอกเลย ตัวนี้มันไม่สวย มันไม่สวยมันก็จะทำให้งานออกมาไม่ดีนะครับดูไม่ดี เราก็ต้องเอาตัวนี้ ออกไปข้างนอก
Messenger
ออกไปข้างนอกเลยนี่นะครับออกมาบัดกี ตัวนี้บัดกี ใช้ฝีมือนิดนึงเพราะว่ามันเล็กมาก คงจะสมบูรณ์แล้วล่ะอันนี้นะครับ สามารถปรับไปมาได้โดยใช้สวิตช์ control ตัวเล็กนะครับไม่ต้องใช้สวิตช์ตัวใหญ่นะครับรุ่นแรกๆเราออกมาเป็นสวิตช์ตัวใหญ่ ตัวนั้นออกมาแล้วไม่ทน มัน เถอะทะ นะครับ เถอะทะก็ไม่ดีอันนี้มันเถอะทะ อันนี้ เป็นตัวนี้เลยนะครับ เดี๋ยว เราต่อสายอีก2เส้น นะครับ สายอีก2เส้นนี้ก็จะต่อมาจากรีเลย์ตัวนี้นะครับรีเลย์ตัวนี้จะเป็นตัวปล่อยไฟ เป็นตัวปล่อยไฟหลัก จะปล่อยว่าจะใช้ contact ไหนนะครับโดยเวลาเรา on มันก็จะ ไป contact หนึ่งเวลาเรา off ก็ไปอีก contact หนึ่งนะครับเราก็ใช้ตัวหน้า contact ตัวนี้เงื่อนไขตัวนี้เป็นตัว ไฟจ่ายไฟให้ อีก contact หนึ่งนะครับ เช็คกาวหยอดไว้เลย9999หรือ where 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 อันเดียวกันใช่ไหม9999 where where where
จะไม่ไหวจริงๆ
9 9 9 9 9 9 9 9.
ไม่ต้องกินนะคะไม่ต้องกินนะคะ ไม่เป็นไร
นี่นะครับ
ให้มัน
เราก็ใส่ตัวนี้เข้าไปตรงนี้ให้ตรงนี้มันเป็นตรงนี้
บอกเลยว่า
อันนี้ ใส่ตัวนี้เข้าไปนี่ ร้อยไปทะลุข้างหน้านะครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะบอก ชอบของโคตรง่าย
โอ้
ง่าย
แบตหมดเหรอ นี่นะครับ เสียบไฟค้างไว้ก็ไฟดูดเลยแหละ โอ้ย ไม่แปลก พลังงานมันมีปัญหาไงเนี่ย นายนายดีนาย ตรงนี้เราก็บัดกรีให้สวยให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็อัดเข้าไป <coughs> เรียบร้อย ถ้าเราใส่ด้านนี้ มันจะติดไหม ลองเสียบดู ติดอยู่นะครับ เวลาเราปิดก็คือ ปิดอย่างนี้นะครับ เวลาเรากดนี่ก็คือปิด on ก็คือปิด off ก็เปิด แต่ถ้าเราผลักขึ้นก็คือ on off on off ปกติ นี่นะครับ on off on off ถ้าผลักลงก็คือ off on off on นี่นะครับ ผลักลง อันนี้เราผลักขึ้นก็คือปกติ พอชักสายออกเสียบสาย ไม่ติด แต่ถ้าเราผลักลงเสียบสายติดนะครับ เสียบสายนะครับ โอเคใช้ได้ผ่านเสียบท่านี้เลย นะครับ ผ่านแล้ว เป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับตรงนี้ เราก็กาวหยดไว้นิดนึง หยดมากไม่ได้เดี๋ยวเสียเดี๋ยวมันเข้าไปโดนข้างใน นะครับ โอเค ผ่านแล้วตัวนี้ ใช้ได้ดี โอเคนะครับ ผ่านถ่ายรูปไว้นิดนึง นี่นะครับ ถ่ายรูปอาแชะ ถ่ายรูป ถ่ายรูป ถ่ายรูปนะครับ ด้านหน้า ด้านหน้านี่ ถ่ายรูปนะครับ เราก็จะเขียนไว้ว่ารีโมทเอาเขียนสดๆเลย ยังไม่ได้ทำสติกเกอร์นะครับ รีโมท control 1กิโล km เนาะ1กิโลเมตร นี้กดเปิดกดปิด ปิด220 โวลต์นะครับ220 โวลต์30 แอมป์ อันนี้สวิตช์ตัวนี้เป็นสวิตช์ on on off on off นะครับ
ไม่รู้ว่าจำได้ หนู
กดเปิดกดปิด
ว่า
กดปิด กดเปิด
เพื่อนเขาหนูก็
ไม่ต้องเขียนนะเขียนแล้วเลอะเทอะ
เพื่อนเขา
นะครับ
เขาไม่ใช่
เดี๋ยวนี้ได้ เรา คัตเตอร์อยู่ไหนล่ะ
อืม
มัน
เนี่ย
ไม่สวยแล้ว
เพื่อน หนูบอกที่ข้า
มันโดนไอ้ กาวช้างหล่นหกใส่นะครับ
หัวไม่
ใส่น็อตปิดฝา บางทีเราก็ลืมเปิดกล้องเนาะ
ไม่
ลืมเปิดกล้อง ชุดนี้เป็นรีโมทกันขโมย